ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร พายุก่อตัวพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม โดยล่าสุดแอดมินจะพามาติดตามในด้านของภารกิจการติดตามเส้นทางของพายุก่อตัวนะครับ ซึ่งในขณะนี้หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวมัตตบันได้ก่อตัวขึ้นเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ เก้าสิบสาม บี แล้วนะครับในขณะนี้ พิกัดอยู่ที่ละติจูด สิบห้าจุดหก องศาเหนือ ลองจิจูด เก้าสิบหกจุดแปด องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ สามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันออก มุ่งหน้าเข้าสู่บริเวณภาคเหนือของประเทศไทย และจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ จะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้น ในวันนี้ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร ตาก หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี นครพนม นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง และพังงา ส่วนวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม เน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร ตาก เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กาญจนบุรี ราชบุรี กรุงเทพมหานครปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา และภูเก็ต ส่วน ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า เน้นบริเวณจังหวัดเชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร ตาก เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กาญจนบุรี ราชบุรี กรุงเทพมหานครปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก จากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรง พัดปกคลุมประเทศไทย ทะเลอันดามันและทะเลอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณอ่าวมัตตบัน จะเคลื่อนผ่านประเทศเมียนมา เคลื่อนเข้าสู่ภาคเหนือ และเคลื่อนเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน จะทำให้คลื่นลมมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ทะเลอันดามันทางตอนบนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ